ต้องบอกว่าภาพที่ถ่ายส่วนใหญ่นะครับ คนที่เห็นเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ใช่นีลอาร์มสตรองนะเราจะรู้จักนีลอาร์มสตรองในฐานะชายคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ครับแต่ถ้ามีตำแหน่งหนึ่งนายแบบคนแรกบนดวงจันทร์ก็คือเป็นเพื่อนเขาเนี่ยบัสอัลดรีนนะเพราะภาพส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น คนถ่ายโดยนีลอาร์มสตรองดังนั้นคนที่เป็นนายแบบก็คือบัสอัลดรีนอย่างภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพไม่กี่ภาพนะครับที่เราเห็นนีลอาร์มสตรองบนดวงจันทร์อันนี้ถ่ายโดยบัสอัลดรีนกัน แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นคนนี้ก็คือเนี่ยฮะภาพที่เป็น iconic ของการสำรวจครั้งนี้เลยก็คือภาพบัสอัลดรีนที่ถ่ายโดยนีลอาร์มสตรองนั่นเองแต่ก็เป็นที่มาของทฤษฎีสมคบคิดอีกเหมือนกันเขาบอกเนี่ยถ้าใครซูมมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีเงาอยู่นะดังนั้นถ้าเห็นเงาคนถ่ายเนี่ยต้องเห็นคนที่ถ่ายอยู่เนี่ยถือกล้องอยู่กำลังจะถ่ายปรากฏว่าเงานั้นเนี่ย เล็กๆนั่นนะฮะเป็นรูปนีลอาร์มสตรองก็ไม่ได้ถือกล้องถ่ายเหมือนกันคำถามคือแล้วตกลงภาพนี้ใครถ่ายนะครับ เพราะเงาที่สะท้อนของคนถ่ายมันต้องเป็นภาพของคนที่กำลังถือกล้องกดชัตเตอร์ใช่ไหมแต่เนี่ยไอ้เงาที่เห็นนีลอาร์มสตรองก็ไม่ได้กำลังจะถ่ายรูปดังนั้นคนก็เลยถามว่าเนี่ยแล้วใครถ่ายมีช่างกล้องอยู่ด้วยหรือเปล่าจริงๆไม่ได้ไปกันสองคนหรอก เอาตากล้องไปด้วยแต่อยู่ในโรงถ่ายสักแห่งหรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วคำตอบก็คือ กล้องเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้มือถือนะครับกล้องเนี่ยเขาติดไว้ที่หน้าอกเลยนะครับในชุดอวกาศเนี่ยแล้วเวลาจะถ่ายก็ใช้มือกดเอาอย่างตอนนี้บัสอัลดรินกำลังจะถ่ายด้วยเหมือนกัน ดังนั้นคือไม่จำเป็นต้องหยิบขึ้นมาถ่ายนะครับสามารถใช้คำสั่งโดยการกดที่หน้าอกเลยเพราะกล้องอยู่ติดอยู่ที่หน้าอกอยู่แล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมนีลอาร์มสตรองถ่ายรูปนี้โดยไม่ต้องยกกล้องขึ้นมากดชัตเตอร์นะเพราะว่ากล้องเขาอยู่ที่หน้าอกนั่นเอง นี่คือทฤษฎีสมคบคิดที่คนเอามาพูดถึงเรียกว่าคลาสสิกเลยวนกันไปแบบตลอดเลยนะฮะ
ครับบางทีก็มีเป็นสารคดีนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวมากมายเลยแล้วก็ประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็มีคำชี้แจงหรือมีคำอธิบายทั้งสิ้นนะครับ